ครับ คลิปนี้โค้ชอมร นี่นามของ A2P TV นะครับขอแนะนำการเทรด การซื้อขายบนกระดาน Atlantis กับเหรียญ ILUC นะครับ ILUC บนกระดาน Atlantis มาดูนะครับ เราก็ไปล็อกอินให้เรียบร้อย ถ้าเราล็อกอินเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเข้ามาสู่กระดาน Atlantis มี Market นะครับ แล้วให้มากดที่ 3 ขีดครับ กด 3 ขีดเข้าไปแล้ว ถ้าเราจะเทรดนะครับ เราก็มาดูตัวที่ 4 นะครับ ตัวที่ 4 อ่านว่าเทรดแปลว่าซื้อขาย กดเข้าไปครับ กดเข้าไป กดเข้าไปที่เทรด กดแล้ว <coughs> ให้มากดที่ลูกศร ลูกศรใหญ่นะครับ ลูกศรใหญ่ กดอีกครั้งนึงครับ ลูกศรใหญ่ กดแล้ว มันก็จะเปลี่ยนหน้ามานะมีตั้งแต่ AC BUSD USDC USD USDT Other นะวันนี้เราจะมาดูที่ USDT นะครับ กด USDT เห็นไหมคู่เทรดจะมีตั้งแต่คู่แรกมาเลย ABTC นะครับ AC slash USD นะครับนะแปลงเป็น USDT ได้แล้ว อันนี้ก็แปลงเป็น USDT ได้นะอะไรนะ USDT APE เห็นไหมเบรก BNB นะครับเขาเลื่อนขึ้นนะให้มี Bitcoin มี BUSD ก็ว่าไป CUC ก็แปลงเป็น USDT นะครับอลองดูที่ดู CUC สักหน่อยนะโอเค CUC ดูเป็นขวัญตานะครับอย่างนี้แล้วเราก็เลื่อนมาดูเนี่ยเห็นไหมเขียวอึ๋งราคาเท่าไหร่เนี่ย CUC CUC นะ Credit Union นะครับ CUC ราคา 161.68 ดอลลาร์ โอ้โหก็ใช้ได้นะเนี่ยนะลองดู ลองดู แบ่งเป็น USDT เนอะเอาซะหน่อย ดูที่มีไหมโอ้ มีแถบเดียวนะ Buy order book ไม่มี ไม่มีคนมาซื้อ มีแต่คนขายนะครับ ขาย 300 ดอลลาร์ ขาย 300 ดอลลาร์ ขาย 300 ดอลลาร์ นี่จำนวนนะครับจำนวน เห็นไหม price 300 ดอลลาร์ amount 12.79 4.4 นะสรุปแล้วคนซื้อไม่มีเราก็ต้องหยุดไปก่อนนะครับหยุดไปก่อน เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนคู่ซื้อ นะครับเปลี่ยนคู่ซื้อไปเป้าหมายของเรานะครับอันนี้เมื่อกี้ทดลองให้ดูแล้วนะครับเอาต่อไป กดลูกศรครับปึ๊บ แล้วก็มันก็จะมาเป็น USDT แล้วก็เลื่อนลงเพื่อที่จะไปดู ILUC เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ นะหัวใจสีม่วง ILUC USDT มีคนซื้อไปประมาณเท่าไหร่นะ554 ล้าน สำหรับเช้านี้ เราก็ กดเข้าไปครับกดเข้าไป ปึ๊บมาแล้ว นะมาแล้วยังไงเนี่ยหัวใจมาอยู่ หัวใจ I love you coin นะครับ last price นะ 0.0004 ตัวแล้วก็34 high เช้ง <laughs> เช้ง 13.33 นะเวลาประมาณบ่ายเมื่อวาน นะแล้วก็24 ชั่วโมงนี้สูงเท่าไหร่ สูงถึง 009 เนาะ ก็ high เท่าไหร่ นี่ low 003 3เราไม่ควรขายแล้วนะเนี่ย003มันเป็น ส่วนที่ low นะครับเราก็ไปตั้งเดี๋ยวเราจะพาตั้ง ในส่วนที่ มีราคานะครับตอนนี้มีคนซื้อไปเท่าไหร่ นะเนี่ย554 ล้านโอเค เลื่อนขึ้น นะมาแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นนะดูกราฟ ดูกราฟ กราฟอยู่ในช่วงต่ำช่วงต่ำ034ใช่ไหม เอาให้ชัด ให้ชัดนะมันบังอยู่ตรงนี้บัง นะ ดูตัวเลขเขียวสีเขียว เดี๋ยวถ้ามันขึ้นมาเนี่ยอะไร นี่50นี่35นี่50 60 50 60 70นะผมจะไปตั้ง 48ก่อนเนาะ48ครับ เล็งแล้วเราตั้งเล็งราคาเลย นะถ้าเราไม่อยากจะซื้อทันทีนะ ผมจะตั้งประมาณสัก48ก่อนวันนี้นะครับเช้านี้ อ่ะเลื่อนขึ้นนะครับ นะถ้าเรามาดูรายละเอียดถ้าเกิดเราจะ ขายทันที เนาะ เราก็มาดูคนซื้อนะเช่น04ตัว32หรือ04ตัว31ถ้าคุณไปตั้ง32เลยเนี่ย นะครับบางครั้งก็ต้องรอนะมีแค่เท่าไหร่ มีแค่1 ล้านเดียวใช่ไหมมีคนขายน้อย31มีแค่700,000เองเพราะฉะนั้นผมไม่ขาย นะผมไม่ตั้ง58เลยเนาะ ผมจะไปตั้ง58อ่ะผมก็จะเคาะนี่ไปก่อนปุ๊บบรรทัดบนสุดนะครับ บรรทัดบนสุด แล้วก็มาดูตรงนี้ครับดู เห็นไหม sell นะเวลาการขายเนี่ยเรามาเคาะบนสุด นะถ้าเราอยากจะขายก็ขายถ้าขายทันทีก็31แต่ผมยังไม่ขาย ทันทีนะผมจะไปตั้งที่58เลยเนาะเอาเลื่อนดู อ่ะมาดูเนี่ยนะ ถ้าขายเนี่ย1 ล้านตอนนี้มันได้32 US นะผมจะขายตรงนี้58นะครับเปลี่ยนเป็น58นะครับ นี่เป็นภาพปัจจุบันนะ58เห็นไหม นี่ผมจะขายเลข58นะ58 04ตัว58โอเค ขายจำนวน1 ล้านเราก็ได้58 US แต่เขาบอกว่ามันสูงไป สูงไปเราก็ต้องเปลี่ยนอะไรครับเปลี่ยน ILUC ซึ่งจำนวนมันมากนะอามัน นะเดี๋ยวเรา มันมากจริงไหมนะลองดูได้นะคุณบอกอยากจะขาย58เอ้า ลองกด sell ดูนะครับลองกด sell ดูกด sell ปุ๊บ มากด yes นะเราอยากได้58ดอลลาร์ นะ กด sell yes โอเคเห็นไหมมันจะขึ้นแดงเลยเนี่ยแดงเลยเขาบอกว่า volume allow has been 1ดอลลาร์และ นะ40ดอลลาร์ก็คืออยู่ในช่วง1ดอลลาร์ถึง40ดอลลาร์เราก็จะมาเปลี่ยนค่า นะเอา58ได้นะครับ นะเราตั้งสูงเพราะเราอยากได้ราคาสูงเราไม่อยากได้ราคาต่ำ นะ ตั้งรอไว้ก่อนเอามัน นะเปลี่ยนจาก1ล้านนะครับ นะเพราะว่าอะไรเนี่ยมัน58ดอลลาร์เราจะต้องให้ไม่เกิน40ดอลลาร์ นะมันถึงจะถูกเราก็ลดขนาดลง นะเหลือ800,000 800,000 80,000 800,000ยังเกินเลยนะ เหลือ400,000 450,000 26 450,000 8 0 0 0 0นะได้26ไม่เอา เอา602,000นะ602,000เห็นไหมได้35.96 35.96ยังไม่พอใจเราเปลี่ยนใหม่ 608,000 608,000 609,000ไปเลยนะ นี่ 40.02 เกินนะสรุปแล้ว68 68นะเอาตรงตัวดีกว่ามันง่ายดีนะ ง่ายดี608,000มีโอกาสได้3ลบลง0ตัว 39.4 นะ เมื่อลงตัวแล้วอยากจะเพิ่มอีกหน่อยได้เพิ่มหน่อยเพิ่มเป็น 82000 เห็นไหม 39.56 40 ได้เลย 4 684 0000 นะ นี่ 67 เองนะ 39.67 ยังไม่พอเลย เอา 600 เห็นไหม โอ้ยเกินนะ ตึ๊บ 39.78 โอเคพอแล้ว <laughs> นะ เราพอแล้ว 39 ดอลลาร์จุด78นะครับ เราจะ แคปหน้าจอไว้ก่อน ดูหน่อยนะครับ แล้วเรามากด sell ครับ 39.78 เกือบ 40 นะเย็ดเลยนะดีไหม58 นะราคาสูงหน่อยนะ 680,000 ใช้เหรียญเพียงแค่ 680,000 ใช่ไหม yes เรียบร้อยครับนี่เรียบร้อยเรียบร้อยยังไงครับเนี่ย post trade successfully เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเลื่อนขึ้นไปดูครับเลื่อนขึ้นไปดู ดูข้างล่างดูข้างล่างใช่ไหมครับนี่ sell ใช่ไหม sell บรรทัดบนเลย limit นะมีวันที่3ตั้งไว้ราคาหนึ่งวันที่4ตั้งราคาหนึ่งเห็นไหมเอาดู นะครับนี่ดูเลื่อนดูเห็นไหม วันที่3ตั้งไว้ราคา38วันที่4ตั้งราคา58นะครับนี่ผมไม่ได้เอาทันทีนะครับ ถ้าราคามันดีเราค่อยขายทันที นะนี่เรามาตั้งขายไม่ถึงล้าน มาขายแค่ 680,000 ครับ เราก็ตั้งได้ pending รอไว้ก่อน ครับ ถ้าเราจะได้นี่ได้ 39.78 กับ 38.0 แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ เราพอใจตรงนี้เราก็ทำเท่านี้นะครับ แล้วเราก็รอ นะรอ pending นะให้มันเป็น approve นะถ้าคนมาซื้อของเรา นะเราก็พยายามตั้งให้มันมีเลข0ด้วยนะ โอกาสที่ จะเลขมาตรงของเรามันก็จะง่ายนะครับ แล้วเราก็กลับไปดู เวลากลับไปดูให้กลับไปที่นะ back กลับแล้วกลับไปที่ wallet นะครับ wallet กลับไปที่ wallet นะครับกลับไปดูว่าเหรียญเราเป็นยังไงบ้างนะเหรียญที่เราซื้อขายมาเนี่ย นะเราก็ไปดู USDT เพราะเราต้องการ USDT นะครับ นี่มานะ ILUC นะไปดู USDT นะครับมาเลื่อนไปดูนะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเห็นไหม เจอแล้วเนี่ย USDT เราก็เลื่อนมาดูนะครับเลื่อนมาดูสิ มีเท่าไหร่ 58.066 นะเราก็เริ่มเข้าใจแล้วนะ เดี๋ยวถ้ามันขายเสร็จ ไอ้58นี่มันก็จะเปลี่ยนนะเพิ่มเป็น100กว่านะครับ ก็พอเข้าใจ นะเราอยากจะให้มันเข้านะ ถ้ามันอยากเราอยากจะให้เข้านะอยากได้เหรียญเราก็มากดที่นี่เลยนะกด นะ deposit นะครับเนี่ย deposit ที่ นะได้มีการชี้แจงไปจากการโอนเหรียญหรืออะไรก็ตาม deposit นะ deposit ใช่ไหมหมุนติ้วติ้วติ้วก็เรียกว่ามา generate นะ <laughs> ถ้าเหรียญมันมามันก็จะมาเลยนะแต่วันนี้นะพามา generate สักรอบหนึ่งเนี่ย generate นะ นะเรา generate เรียบร้อยนี่อ่ะสีเขียวอึ่งเลยนะ address generate successfully ใช่ไหม นำมาตรวจสอบ ดูว่าเหรียญเรามีค้างๆไหมที่เราขายไว้เนาะ แล้วก็มากดด้วย confirm deposit นะครับกดอีกหนึ่งครั้ง ครับกดเลยนะกดดูสิกดเข้าหรือยัง เคาะไปหน่อยนะ โอเคนะ deposit นะลองดูนะ ดูตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้มันสำหรับการฝากนะเราก็มาดูหน่อย เนี่ยมาเพียบเลย <laughs> อันนี้สำหรับการฝาก โอเคเรารู้และเข้าใจแล้วนะเรามาดูเหรียญอะไรของเราเราก็ดูได้นะเพราะฉะนั้น การเทรดสำหรับวันนี้นะครับ ก็สิ้นสุดลงนะตามความเข้าใจ นะมาดูเหรียญ ให้เข้าใจ นะดูเหรียญ USDT นะครับ USDT ไหน ดูอีกรอบหนึ่งนะ wallet นะกด wallet USDT มีเท่าไหร่ อีกรอบหนึ่งเรามาดู ไหม จะดูเหรียญอื่นก็ได้เนี่ยเนี่ยมีเท่าไหร่846นะครับ ILUC เนี่ยมันเข้ามานะ แล้วเราก็มาดู ดู USDT พายเป็นไงพายซื้อไว้ นะยังไม่เข้าเลยนะแสดงว่ามันไม่ได้ นะเขายังไม่ให้การซื้อขาย ยังไม่ให้ค่าของมันเราก็ถอนคืนมาเรียบร้อย นะครับเอา USDT ปึ๊บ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 58นะก็เป็นการสิ้นสุดและ สวัสดีเพียงแค่นี้ก็ ถ้าเห็นว่าดีก็กดติดตามช่อง A2P TV เพื่อจะได้มีสิ่งที่ดีๆนำเสนอต่อไปนะครับสวัสดีครับ